วันนี้มาโชว์วิธีการตัดต่อคลิปด้วย CapCut จาก basic เลยค่ะ วิดีโอของเราถ้ามันยาวเกิน เราจะตัดเป็นช่วงๆ ทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ ง่ายนิดเดียว การตัดต่อคลิปวิดีโอ จากคลิปที่มันยาวๆ เราก็จะมาตัดต่อเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ได้ใจความ อันไหนที่มันไม่สวยไม่งามเราก็ตัดออกนะคะทุกคน โอเค เห็นไหมคะคลิปนี้ลองเล่นดู ถ้าช่วงไหนที่เราไม่เอานะคะ เดี๋ยวผ่อนเสียงนิดนึง ผ่อนเสียงกัน ถ้าคลิปไหนช่วงไหนที่เราไม่เอาเราก็ตัดออกนะคะ ช่วงนี้เราไม่เอาใช่ไหม แล้วก็แค่เอามือจู้เส้นขาวๆเนี่ยค่ะ เอามือจู้มันลงไปแล้วเราก็ตัดตรง split นะคะ ตรง split ตรงนี้ แล้วมันก็ตัดเป็นสองท่อนแล้ว เราลองเล่นอีก เราจะให้มันตัดยาวหรือสั้นแค่ไหน เราก็จับตรงเส้นขาวๆอีกค่ะ แล้วเราก็ตัดตรง split อีกเนาะ มันก็จะตัดให้เป็น อันนี้ก็เป็นสามท่อนแล้วค่ะ เห็นไหม แล้วท่อนนี้ตรงที่เราตัดตรงกลางๆ เราไม่เอา เราก็เอามือจู้ไฮไลท์สีขาวมันก็จะขึ้นนะคะทุกคน เราก็กดตรงถังขยะได้ เนี่ยตรงถังขยะ เนี่ยไม่เห็น ก็ให้กดตรงถังขยะนี้นะคะทุกคน ตรงถังขยะ แล้วมันก็จะลบทิ้งให้เรา ตรงช่วงที่เราไม่เอามันก็ตัดไปแล้วนะคะ มันก็ตัดไปแล้ว แล้วถ้าเราจะใส่เป็นข้อความใช่ไหมคะ เราก็กลับไป แล้วก็แค่เอามือแตะเบาๆ แล้วก็กลับไปตรงต้นๆวิดีโอนะคะ แล้วตรง cover ตรง cover นี่คือเวลาคนเห็นเขาก็จะเห็นตรง cover นี้ก่อน แล้วก็แตะเข้าไป เราจะให้ cover มันอยู่ตรงไหน เราก็เลื่อนไป แล้วก็เลื่อนไปนะคะทุกคน เอาตรงนี้เนาะเป็น cover ก็มีครบ 5 คน ถ้าเราจะใส่ตัวหนังสือเราก็กดตรง edit text edit ตรงนี้ แล้วเราก็กดตรง T ตัว text นะคะ แล้วเราจะเอาสไตล์ไหนก็ได้ เราจะเขียนไปว่าอะไรก็ได้สนุกใช่ไหม สนุกหรืออะไรก็ตามใจ เราก็กดตรงนี้ก็คือ enter กดติ๊กถูก แล้วนี่ก็คือหน้าปก หน้าปกของเราเรียบร้อย แล้วก็กด done เสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็เซฟหน้าปก ทีนี้หน้าปกมันก็อย่างนี้ แล้วเราจะใส่เอฟเฟกต์นะคะ ใส่เอฟเฟกต์แล้วก็กดไปตรง audio audio เสร็จแล้ว sound effect มันก็จะขึ้นมา sound effect ขึ้นมาแล้วเราจะกด เราจะเลือกมันก็มีหลาย ถ้าเราหาไม่เจอเราก็เขียนไปคำว่าว้าว คอยดูว่าอะไรมันจะขึ้นมา ใช่ไหม กดเช็คดู แล้วก็กดตรงบวกมันก็จะขึ้นไปให้เรา แล้วก็กดบวก กดบวกก็คือมันจะขึ้นให้เราแล้ว โอเค กดเล่นไป <laughs> โอเค เรียบร้อย ก็กดขึ้นไปใช้งานได้เลย
ไปช่วยเรา
โอเค แล้วก็กดขึ้นไปใช้งานได้เลยค่ะ ก็ export เข้าไปในคลังรูปภาพของเราได้นะคะทุกคน